กับสวัสดีจ้าทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องชีวิตสาวแหล่ในต่างแดนนะคะ กับ สวัสดี ตอนบ่าย วันจันทร์ <laughs> บอกไทยล่ะคือคือคักคักอยู่ อยู่อยู่นอร์เวย์นี่ก็สิ ใกล้สิเที่ยงแล้วเนาะจ้ะแต่ถ้าเกิดว่าอยู่เมืองไทยแล้วก็จะหกโมงแลงแล้ว สาวแหล่ก็เลยมาทักทายทุกท่านก่อนที่จะไปโรงเรียนนะจ๊ะ แล้ววันนี้นะคะสาวแหล่ก็จะมาอัปเดต สถานะของสาวแหล่กับหนุ่มที่มาจีบที่สาวแหล่เคย เ, เล่าให้ เอฟ ซี ฟังแล้วเขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่าสาวแหล่ปฏิเสธยังไม่เปิดใจเขาก็ขอมาเป็นเพื่อนนั้นเดี๋ยวสาวแหล่จะมาเล่าให้ฟังจ้ะพี่น้องโอ้พี่น้องเบิ่ง <laughs> ลืมเขียนคิ้วจ้ะ ฝ้าวอะไรเดี๋ยวแป๊บนึงนะจ้ะพี่น้อง สาวแหล่ฟ้าวนะจ้ะเพราะว่าเน้น เติ้งสิฟ้าวเน้น ไปโรงเรียนเติ้งสิฟ้าวมาถ่ายคลิปเลยขีลืมมาเด่นเขียนคิ้ว อันนะ ผู้บ่าวที่เพิ่นมาจีบนะจ้ะที่เพิ่นมายื่นข้อเสนอว่าคันสาวแหล่ท่านได้เปิดใจนะขอเป็นหมู่ก่อนนะ เพิ่นได้บอกว่า วันเสาร์นี้ เพิ่นสิ มารับสาวแหล่กับน้องเนยเนาะจ้ะไปเที่ยวว่าซั่นไปเที่ยวห้างเซเซ่อยู่เยอวิกแล้วก็ไปหาซื้อเสื้อผ้าว่าซั่นแล้วก็ซื้อแนวอยากแนวกินนำ เพราะว่าอาทิตย์หน้านี่ น้องเอลินาต้องไปอยู่กับพ่อในวันศุกร์ตอนเย็นแล้วก็ กลับมาคือวันจันทร์ตอนเช้าแต่ว่าบ่ได้มารับน้องเอลินาอยู่บ้านนำสาวแหล่เด้อจ้ะคือวันศุกร์นี้ไปรับน้องเอลินาที่บานาฮาเกนแล้ววันจันทร์ก็เอาน้องเอลินาไปส่งที่บานาฮาเกนคือจะไม่ได้เจอกันกับแม่เลยค่ะเพิ่นเลยบอกว่า โอ้เขียนคิวไปนะบอกไปนำเนาะพี่น้องอย่าว่าสาวแหล่เด้อจังซี่ละจ้าฟ้าว เพิ่นเลยบอกว่า วันเสาร์นี่ เพิ่นบ่ได้เฮ็ดงานเพิ่นว่างว่าซั่นแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งสาวแหล่ก็ บ่ได้ เลี้ยงน้องเอลินาเพราะน้องเอลินาอยู่นำพ่อเพิ่นเลยชวนไปเนาะไปซื้อเสื้อผ้าฮู้บ่จ้าว่าสาวแหล่ปฏิเสธว่าไงสาวสาวแหล่บอกเพิ่นว่าบ่ไปดอกว่าซั่นนี่ เพิ่นเลยว่าเอาไปหยังเธอคือจะบ่ไปเพราะว่าเฮาก็ไปในฐานะหมู่ให้คิดซะว่าหมู่ซื้อให้แต่ สาวแหล่คิดอีกอย่างหนึ่งเนาะจ้ะคิดในแง่กลับกันคือว่าถึงเขาจะ ยื่นข้อเสนอ ซื้อของซื้อเสื้อผ้าให้แล้วก็บอกว่าให้ถือซะว่าเพื่อนเป็นคนซื้อให้แต่ถ้าเกิดว่าซื้อสองคนจังซี้มันก็ต้องเป็นเงินค่าใช้จ่ายหลายสาวแหล่ก็เลยตัดสินใจว่า ในเมื่อ ตัวของสาวแหล่เองเนี่ยบ่คิดที่จะพัฒนาเพิ่นจากหมู่เป็นแฟนสาวแหล่ก็เลยตัด ตัดออกไปเลยตัดอ่า ไฟแต่ต้นลมเนาะคือว่า คันเป็นแต่หมู่น่ะเป็นในเพื่อนใน Facebook ได้ใน Messenger ทักหากันคืออ่าถามไถ่ความสุขเอ่อ สุขดิบได้แต่แต่มาเป็นหมู่แบบว่ามาซื้อของซื้อนั่นซื้อนี่ให้เราน่ะสาวแหล่บ่เอาจ้ะเพราะว่าเอ่อ มันจั่งใดล่ะ <laughs> มันเว้ายากแหมพี่น้องเพราะว่าโอ๊ยลิปก็ได้ <laughs> มื้อนี้ก็เขียนคิ้วบางๆเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเอ่อถ้าเกิดว่า เราไปนำเพิ่นจั่งซี้แล้วก็รับสิ่งของ ที่เพิ่นซื้อให้ถึงแม้ว่าเพิ่นสิ บอกเราแค่ว่า คิดซะว่าหมู่ซื้อให้แต่ในความรู้สึกสาวแหล่น่ะสาวแหล่ก็บ่อยาก ที่จะรับเลยจ้ะถึงสิเป็นอ่า ว่าหมู่ซื้อให้หรือว่าสิมารับอยู่เรือนพาไปซื้อของซื้อแนวอยากแนวกินจั่งซี้สาวแหล่ก็บ่เอาจ้ะเพราะว่า มื้อข้างหน้าเราก็บ่รู้แม่นบ่ล่ะว่า คันสมมุติว่า เรามี คนที่เราถูกใจคนที่เรามักบ่แม่นว่าตอนนี้เดะจ้ะเอ่อบ่ถึงอนาคตข้างหน้าเนาะหรือว่าเราตัดสินใจอยู่ตั้งแต่กับลูกจั่งซี้ แล้ว ย้านเพิ่นมาแบบว่าเอ่อ ทวงบุญคุณรึอิหยังซี้นะว่าเธอเป็นหยังคือจั่งปฏิเสธฉันเธอเป็นหยังคือจั่งบ่รับรักฉันเพราะว่าฉันซื้อนั่นซื้อนี่ให้ให้เธอแต่ว่าอ่าที่สาวแหล่เว้านี่คือว่าสมมุติเด้อจ้ะห่าเพิ่นคิดแบบนั้นเนาะ สาวแหล่ก็เลยว่าตัดไฟแต่ต้นลมคืออ่าเป็นแค่เพื่อนใน Facebook หรือว่าอะไรแต่ถ้าจะมาขอมากินข้าวที่บ้านหรือมารับไปซื้ออาหารการกินหรือมารับไปซื้อของ ที่เซเซสาวแหล่บ่ไปจ้ะ <laughs> ผมข้างหน้าก็สิอันนั้นแหน่จ้ะพี่น้องเพราะว่าสาวแหล่อาบน้ำหัวแต่สิแล้วเนาะมันแห้งใหม่มันก็เลยเป็นจั่งซี้ เพราะว่า สาวแหล่อยากกันนั่นตัดไฟแต่ต้นลมเพราะคันเราบ่คิดที่จะพัฒนาจากเพื่อนกลายเป็นอย่างอื่นน่ะ เราก็บ่ต้องไปรับของอิหยังจากเพิ่นเนาะพี่น้อง ให้เพิ่น เอ่อ คันเราเสยเมยกับเพิ่นจั่งซี้คันเพิ่นบอกว่าสิมารับไปซื้อของมารับไปนั่นไปนี่สิมารับไปกินข้าวหรือว่าอยากมาเที่ยวบ้านจั่งซี้คันเราปฏิเสธไปน่ะ เดี๋ยวเพิ่นก็ ห่างหายไปเองจ้ะ แต่ว่ามันก็มันก็ดีอยู่ที่ว่ามันก็ดีอีกข้อหนึ่งที่เราใช้ชีวิตในต่างแดนโดยลำพังแม่ลูกสามคนแม่ลูกโดยที่เราไม่รู้ภาษา โดยที่เรายังไม่ได้ทำงานมันก็ดีมัน มันก็ดีที่ เอ่อเราจะมีคนประเทศ ของเขาเนี่ยมาเป็นหมู่มันก็ดีอีกอย่างหนึ่งที่เขาจะสามารถช่วยเหลือเราได้ หลายสิ่งหลายอย่างแต่ สาวแหล่บ่เอาดอกจ้ะพี่น้องมัน จั่งใดบุอยู่กับลูกจั่งซี้น่ะมันสำบายแล้วและสาวแหล่ก็บ่คิดที่จะพัฒนาจากหมู่ไปเป็นแฟนหรือเป็นอิหยังทั้งสิ้นบ่แม่นว่าสาวแหล่คิดว่าเพิ่นเฒ่าเพราะว่าเพิ่นหกสิบเอ็ดปีนะเพิ่นทันได้เฒ่าอยู่จ้ะพี่น้องเพิ่นอายุหลายแค่ตัวเลขเนาะแต่ว่ารูปร่างหน้าตาเพิ่นน่ะเพิ่นก็ดูดีอยู่แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือว่าบ่แม่นว่าสาวแหล่คิดว่าเจ้าของงามหรือว่าจั่งใดเพราะว่าสาวแหล่บ่เคยคิดว่าเจ้าของงามอยู่แล้วนะ <laughs> เพียงแต่ว่าที่เราปฏิเสธไปนะเราอยากใช้ชีวิตดำรงชีวิตด้วยสองแขนสองขาด้วยลำแข้งของตัวเองแล้วก็อยากใช้ชีวิตอยู่กับลูกนะจ๊ะพี่น้องคันสมมุติว่าเราเอาแฟนใหม่จั่งซี้ตอนแรกเพิ่นอาจจะบอกว่าดีเพิ่นอาจจะบอกว่ารับได้ทุกอย่างเพิ่นอาจจะซื้อของทุกสิ่งทุกอย่างให้เราแต่ถ้าเกิดว่านานๆไปเผื่อเขาหน้ามือเป็นหลังมือเดี๋ยวพี่น้องเนาะตอนแรกอาจจะบอกว่ารับลูกเราได้เพราะลูกเราน้อยแล้วก็รับลูกที่อยู่เมืองไทยได้อาจจะช่วยส่งเงินไปให้แรกๆเขาอาจจะดีแต่พักหลังๆมาเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงหรือว่าเพิ่นอาจจะดีเสมอต้นเสมอปลายมันก็บ่แน่นอนนะจ๊ะอันนี้สาวแหล่สมมุติเนาะสาวแหล่ก็เลยบ่เอาดีกว่าแล้วเอ่อจากคำชมของ เอฟ ซี สาวแหล่ก็ต้องกราบขอบพระคุณหลายๆนะจ๊ะที่บอกว่าสาวแหล่สวยขึ้นเนาะคงจะเป็นเพราะอ่ามีรักใหม่อันนี้บ่แม่นเด้อจ้ะพี่น้องสาวแหล่บ่ได้มีรักใหม่จ้ะเพราะว่าสาวแหล่พูดตรงๆเลยว่าสาวแหล่ไม่ได้รักเขาเนาะ <laughs> ตอนนี้ท่านท่านได้มีอันความรักจ้ะพี่น้อง <laughs> เพราะอยากใช้เวลาในการเรียนแล้วก็เลี้ยงลูก <coughs> สรุปแล้วง่ายๆคือสาวแหล่ตัดแล้วนะคะกับเพื่อนคนที่มาจีบคนที่เอาสร้อยคอมาให้เนาะในงานวันเกิดตัดไปแล้วคือปฏิเสธเขาทุกข้อที่เขายื่นข้อเสนอมาสาวแหล่ปฏิเสธทุกอย่างบ่อยากให้แบบว่าถึงเขาสิให้เฮาด้วยใจก็ก็สร้างแต่ว่ามื้อข้างหน้าเฮาก็บ่คิดว่าเขาอาจสิคันเฮาปฏิเสธเขาเรื่องว่าบ่เอาเขาเป็นแฟนจั่งซี้นะหากเขาคิดนั่นคิดนี่หากเขาคิดเล็กคิดน้อยจั่งซี้มันสิเป็นบ่ดีอะนะ <laughs> พี่น้องเว้าซื่อแต่มันมันอธิบายยากเนาะพี่น้องมันบ่แม่นว่าเอ้าเฮานั่นบ่มักเขาแต่ว่าเราอยากได้ของของเขาจั่งซี้มันก็บ่แม่นเนาะมันก็บ่ดีสาวอันนี้เฉพาะตัวสาวแหล่เด้อจ้ะสาวแหล่คิดเนาะ เฮาคิดแต่ว่า ในเมื่อเราไม่คิดรักเขา แล้วก็ไม่คิดจะพัฒนาเป็นอย่างอื่น เราก็ไม่ต้องไปรับของของเขา นี่แหละ <laughs> สาวแหล่สาวแหล่คิดนะ <laughs> อย่าไม่เป็นบาปเลยพี่น้องบ่แม่นหยังดอก <laughs> ก่อนจบคลิปนี้สาวแหล่ก็ขอฝากทุกท่านกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ คิ้วเป็นจังไดจ้าพี่น้องสาวแหล่เขียนหน่อยๆนึง เขียนหน่อยๆนึง เจอกันเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย